มาถ้ามีที่มาที่ไป ก็ไปใช้ในชั้นศาลได้ นะครับจะเอาไปส่งให้อัยการก็ไม่ได้เพราะ นายอัจฉริยะเป็นบุคคลนอกคดีไม่ได้เป็นคู่ความอันนี้ เรื่องคดีแตงโมวันนี้ได้ข่าวว่าจะมีนายอัจฉริยะ ไปยื่นเรื่องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษจะพาพยานไปสอบ โดยอ้างว่าจะมีการรื้อคดีใหม่หรืออะไรก็ไม่รู้คดีแตงโมขออนุญาตให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ นะ พี่น้องสื่อมวลชนหรือใครแล้วแต่ที่ฟังอยู่ขออนุญาตให้ความรู้ทางกฎหมายกรณีนายอัจฉริยะ คดีแตงโมนะครับเรื่องสาเหตุการตายเรื่องพฤติการในการตายการแจ้งข้อหาเสร็จสิ้นไปแล้ว ตามวิอาญาจบแล้ว นะครับจบไปแล้วนะครับสำนวนพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ส่งไปยังพนักงานอัยการ นะครับพอส่งสำนวนไปยังพนักงานอัยการเนี่ยทำความเห็นทางคดีว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ไม่สามารถสอบสวนเพิ่มได้แล้วยกเว้นอัยการสั่งสอบเพิ่ม คดีแตงโมอัยการสั่งสอบเพิ่มเรียบร้อยและตำรวจก็สอบเพิ่มยี่สิบประเด็นจบแล้ว อีกไม่เกินเจ็ดวันสิบวัน พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีก็ยื่นฟ้องคดีแตงโมต่อศาล นะครับนี่คือขั้นตอนตามกฎหมายวิธีวินาความอาญาแต่พี่น้องประชาชนหลายคนไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องกระบวนพิจารณาคดีของของกระบวนการยุติธรรม นะก็ไปหลงเชื่อ นะคนบางคนว่าสามารถรื้อคดีได้มันรื้อไม่ได้ กรมสอบสวนคดีพิเศษวันนี้นายอัจฉริยะที่จะไปเนี่ย ผมเชื่อมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะครับเขาจะไม่มีการรับเป็นคดีพิเศษ เพราะอะไรเพราะมันไม่มีอำนาจ นะครับ นะมันต้องเข้าประชุมคณะอนุกรรมการกัน ต้องเข้าประชุมกรรมการ คดีพิเศษต้องแจ้งล่วงหน้าเป็นเดือน นะครับ แล้วก็มันการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วไม่มีใครก็เสี่ยงหรอกดีไม่ดีอาจจะโดนมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับมันไม่เกิดประโยชน์ และพยานหลักฐานอะไรต่างๆของนายอัจฉริยะก็ไม่ได้มีผลอะไรต่อรูปคดีเลยมันเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวนและไม่แล้วก็ที่มาที่ไปมันก็ไม่ได้ เอ่อเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเพราะฉะนั้นก็เรียนให้ทราบว่าการดำเนินการอะไรของนายอัจฉริยะ นะในมุมมองผมนะมันคือคอนเทนต์ YouTube เท่านั้นเองมันไม่สามารถที่จะไปพลิกคดีแตงโมอะไรต่างไม่ มันคือมันไม่ได้อะไรมีอะไรเกี่ยวข้องเลย เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าเราไม่รู้กฎหมายเนี่ยเราเข้าไปใน Google เราพิมพ์เลย การสอบสวนเสร็จสิ้นหมายถึงอะไร พอท่านเข้าไปปุ๊บเนี่ยท่านก็จะได้รู้เลยว่าการสอบสวนเสร็จสิ้นหมายถึงอะไร นะครับนะท่านจะได้รู้เลยว่าสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วสอบสวนใหม่ไม่ได้ ดี เอส ไอ ก็ไม่สามารถจะสอบสวนใหม่สำนวนมันอยู่อัยการแล้ว นะครับ ผมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารประสานงานหน่วยงานราชการมาตลอดเพราะนั้นการกระทำของนายอัจฉริยะ ในความเห็นส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นลักษณะคอนเทนต์ทาง YouTube เท่านั้นเอง ไม่ได้มีผลอะไรหรอก นะต่อคดีแตงโม นะครับคุณจะไปงมนู่นงมนี่ไปเอามีดเอาอะไรมามันไม่มีมันจบไปหมดแล้วนะ นะครับเข้าใจนะครับอันนี้ก็ฝาก พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะแต่ทนายอัจฉริยะมีพยานหลักฐานใหม่ก็เอามาให้แม่แตงโม เอามาให้ทนายเดชาถึงเวลานั้นทนายเดชาแม่แม่แตงโมขอเป็นโจทก์ร่วมทนายเดชาเป็นทนายความโจทก์ร่วมเอาพยานหลักฐานมาถ้ามีที่มาที่ไป ก็ไปใช้ในชั้นศาลได้ นะครับจะเอาไปส่งให้อัยการก็ไม่ได้เพราะ นายอัจฉริยะเป็นบุคคลนอกคดีไม่ได้เป็นคู่ความอันนี้อันนี้คือการให้ความรู้นะ นะครับ นะ ถ้านายอัจฉริยะสามารถเอามีดเอาอะไรหลักฐานต่างๆไปส่งอัยการได้ นะสมมุตินะต่อไปทุกคดีถ้าเกิดนายอัจฉริยะไม่พอใจคดีไหนก็นะสั่งรื้อคดีหรือเอาพยานหลักฐานไปให้อัยการเพิ่มเติมมันไม่ได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชนกรณีของนายอัจฉริยะ นะนะครับให้เข้าใจให้เข้าใจด้วย นะครับเรื่องคดีแตงโมนะครับอีกไม่นานก็ส่งฟ้องศาลแล้วนะครับ นะเราจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรในโซเชียลโซเชียลเนี่ย เราใช้เฟซปลอมเราใช้แอคหลุมนะใช้เฟซปลอมแล้วก็เดี๋ยววิพากษ์วิจารณ์ด่าคนอื่นคือคือดูแล้วเหมือนมันง่ายอะแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ เกิดประโยชน์อะไรเลยนะเราควรไปหาความรู้นะครับ นะศึกษาหาความรู้เอา นะครับนะครับว่ากระบวนการทำงานของตำรวจของอัยการทำอย่างไร นะตำรวจโซเชียลอัยการโซเชียลศาลโซเชียลตัดสินไม่ได้มีผลอะไร นะอย่าไปเข้าใจอะไรที่มันผิดๆนะครับนะก็ฝากไว้อย่าเข้าใจอะไรผิดๆนะอันนี้ก็คือเป็นรายการที่ให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับ นะอย่าไปหลงเชื่อคอนเทนต์อะไรต่างๆของใครต่อใคร เข้าใจนะครับอืม นะผมก็เป็นห่วงนะครับ นะฮะ พี่น้องประชาชนนะครับไม่อยากให้ตกเป็นเหยื่อตกเป็นอะไรต่างๆ อืมนะครับเข้าใจนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องไร้สาระด่ากันไปด่ากันมาไม่มีประโยชน์ ผมเองไม่อยากไปตอบโต้มันเสียเวลา นะมีบางคนบอกมีทนายบางคนมานั่งด่าผม อ่าเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับอย่าไปสนใจนะเสียเวลา เดี๋ยวนี้คนทนายทนายนักกฎหมายนะครับเข้าไปยุ่งเกี่ยวทั้งๆที่ตัวเองไม่มีหน้าที่ เสนอตัวไปเป็นทนายบ้าง นะเสนออยู่ดีๆก็ประกาศทางทีวีบ้างประกาศทาง เฟซบุ๊ก บ้างเสนอตัวไปเป็นทนายคนนั้นคนนี้บ้างเป็นทนายพระทนายเจ้าบ้าง คือมันไม่ใช่หน้าที่ทนายความไม่มีหน้าที่ไปเสนอตัวรับคดีอะไรต่างๆคนเหล่านี้ไม่มีหน้าที่นั้นนะนะพอเป็นคนดังขึ้นมาก็อ่ะโซเชียลก็เชื่อแล้วจริงเท็จยังไงยังไม่รู้เลยแต่เชื่อไปแล้วอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับก็เรียนให้พี่น้องอ่าประชาชนได้ทราบ นะครับนะอืมนะครับเข้าใจนะอันนี้ก็เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นจะเชื่ออะไรเนี่ยลองเข้า Google ไปศึกษาข้อกฎหมายการสอบสวนเสร็จสิ้นบุคคลภายนอกคดีไม่ได้เกี่ยวไม่มีส่วน นะครับอันนี้เล่าให้ฟังนะครับ นะครับนะเล่าให้ฟังนะศึกษาหาความรู้ไม่ใช่หยิบมือถือขึ้นมา เห็นคนไหนไลฟ์สดก็เข้าไปด่าเลยเรายังไม่รู้เลยสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงหรือเท็จอย่างไร ไปศึกษาไปอ่านตำรับตำราเข้า Google มันจะมีการสอบสวนเสร็จสิ้น ผู้เสียหายคืออะไรผู้เกี่ยวข้องในคดีคืออะไร ลองไปศึกษาดูนะครับอันนี้คือให้ความรู้นะครับ นะครับนะให้ความรู้ทางด้านกฎหมายกับประชาชนเรื่องต่อมาเรื่องคดีหมอปลา คดีหมอปลาตอนนี้โดนลุมลำเอ่อโดนรุมยำเละ นะอ่ามีทั้งฝ่ายการเมือง นะแล้วก็พวกทนายทนายเสนอตัวขึ้นมานะจะเป็นกองทัพธรรมบ้างอะไรบ้างเยอะแยะมากมาย คดีเก่าคดีใหม่อะไรต่างๆลุมดำเนินคดีกับหมอปลามากมาย ผมได้มีโอกาสได้คุยกับหมอปลาเมื่อวานนี้คุยกัน นะเพราะว่านะก็สนิทสนมกับหมอปลาพอสมควรผมก็คุย นะครับ หมอปลาตอนนี้เขาก็ตั้งรับนะใครอยากจะแจ้งความก็แจ้งความไปใครจะด่าก็ด่าไป นะเขาก็ตั้งรับแล้ว ใครแจ้งความมาเขาก็สู้คดี นะก็คงไม่ต้องให้สัมภาษณ์แล้วเขาก็ตั้งทนายสู้คดีนะครับคนไหนที่ไปหมิ่นประมาทเขาก็เก็บข้อมูลไว้เดี๋ยวเขาก็ไปแจ้งความหมิ่นประมาทไปฟ้องหมิ่นประมาท นะเพราะตอนนี้หมอปลาโดนลุม นะครับถ้าจะมาสู้กันทางโซเชียลก็คงไม่ไหวแล้วใครต่อใครก็ไม่รู้ออกมาลุมทนายก็มี ทนายก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพระนะเสนอตัวมาเป็นทนาย ตั้งกองทัพ พิทักษ์ทำอะไรก็เยอะแยะ นะทนายทนายนักร้อง เออนะใครต่อใครเต็มไปหมด ออกมารุมหมอปลานักการเมือง นะสำนักพุทธศาสนา รัฐมนตรี นะ นะเยอะแยะมากมายออกมารุมหมอปลาหมอปลาก็เป็นไงก็มีหน้าที่ตั้งรับ เท่าที่ผมคุยกับเขาเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ตั้งรับก็ใครแจ้งความมาก็สู้คดีไป ก็ไปจ้างทนายสู้คดีก็เป็นสิทธิตามกฎหมายก็ไปต่อสู้กันว่าหมอปลาเป็นคนที่ไม่มีหน้าที่ ไม่เกี่ยวข้องกับสำนักพุทธศาสนา ไม่มีหน้าที่ไปสึกพระ ไม่มีอำนาจบุกเข้าไปในวัด ไม่มีอำนาจไปเอ่ออะไรไปวิพากษ์วิจารณ์พระอะไรต่างๆก็แล้วแต่สังคมวิพากษ์วิจารณ์ไปหมอปลาสู้ทุกคดี นะครับสู้ทุกคดีเท่าที่ผมคุยมาเมื่อคืนนี้เขาก็แต่งตั้งทนายเขาสู้คดีไปตอนนี้ก็เงียบเงียบส่วนใครไปด่าเขาจัดฉากทำหลักฐานเท็จซ่องโจร นะครับเขาก็เตรียมดำเนินคดี ก็ไปสู้กันในศาลไม่ต้องมาสู้กันบนจอมือถือ เหมือนผมอะ ใครด่าผมปุ๊บอ่ะผมก็ให้ทนายไปตอนนี้ก็ไปแจ้งความไว้หลายคดีแล้ว คนที่ด่าผมไว้นะด่าว่าใช้รถเถื่อนทะเบียนปลอม นะว่าความแพ้หกคดีรวดที่เชียงอ่าที่ภาคเหนือแม่เลี้ยง อะไรรับเงินตำรวจอะไรต่างผมดำเนินคดีหมด นะครับนะเป็นทนายที่ไม่สนใจคดีอะไรต่างดำเนินคดีหมดทุกคดี เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องมานั่งบอกบนมือถือแล้ว เนี่ยอย่างใน Facebook เนี่ยใครเข้ามาด่าด่าปุ๊บมันก็จะมีแอดมินเพจในดูปุ๊บอ้าวไอคนนี้ด่าก็แคปแคปเสร็จก็ส่งตำรวจ นะส่งตำรวจไม่ว่าเฟซจริงเฟซปลอมชื่อจริงชื่อปลอมตำรวจเขาก็มีวิธีการไปดำเนินการจับกุมมาดำเนินคดีได้ก็แค่นี้ก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันบนโทรศัพท์มือถือ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าทุกวันนี้ผมก็มอบหมายให้ทนายผมก็ประมาณสักสิบคนก็ดำเนินคดีทุกวัน นะแจ้งความดำเนินคดีกันเดิมนี้ทนงทนะเนี่ยผมก็ดำเนินคดีไปหลาย มาใส่ร้ายผมหาว่าอะไรแย่งคดีทนายกฤษณะอย่างนี้ผิดชัดเจน ก็ผมไม่ได้แย่งคดีว่าความแพ้หกคดีรวดก็เป็นความเท็จผมไม่เคยว่าความแพ้หกคดี นะครับ นะใช้รถเถื่อนก็เป็นความเท็จเห็นไหมผมดำเนินคดีหมด นะครับดำเนินคดีทุกคนเนี่ยอย่างอย่างที่กำลังไลฟ์สดเนี่ยก็มีสมมติอ่ะมีใครมานั่งด่าผมเสียหายเป็นความเท็จ แอดมินเพจก็แคปไว้แคปไปก็ไปส่งตำรวจตำรวจก็ไปสืบหาตัวว่าไอ้คนนี้ชื่ออะไร นะใช้เฟซปลอมอะไร นะครับก็ดำเนินคดีไปนะ ก็แค่นี้ คือตอนนี้หมายยังไม่ถึงอ่ะไอ้พวกนี้ก็ยัง ยังยังซ่าอยู่ นะครับ นะนะครับก็ฝากไว้เอาเอาเวลาไปทำมาหากิน นะครับอันนี้ก็ให้ความรู้นะครับกรณีหมอปลาสำนักพุทธศาสนาไปดำเนินคดีถามว่าดำเนินคดีได้ไหมผมก็ไม่รู้จะดำเนินคดีอะไรบุกรุกในเคหสถาน นะครับก็ดูว่าเป็นการบุกรุกจริงไหมเข้าไปโดยมีเหตุอันสมควรไหม นะเวลาหมอปลาเข้าไปเนี่ยเขามีนักข่งนักข่าวเยอะแยะมากมายสำนักพุทธศาสนาจะดำเนินคดีกับหมอปลาก็ต้องดำเนินคดีกับนักข่าวด้วย นะครับ ดำเนินคดีด้วยนะอย่าไปใช่ไปดำเนินคดีกับหมอปลาคนเดียว ก็ความผิดมันเกิดนักข่าวก็เข้าไปหมอปลาก็เข้าไปทนายก็เข้าไปก็ต้องดำเนินคดีให้หมด นะ ก็ฝากสำนักพุทธศาสนานะถ้าจะดำเนินคดีกับหมอปลาต้องดำเนินคดีนักข่าวด้วยดำเนินคดีหมดเลย นะพฤติกรรมในการเข้าไป ตรวจสอบว่ามีพระนอกรีต นะเป็นประโยชน์กับประชาชนหรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ประโยชน์กับประชาชน นะมีเหตุอันสมควรไหม ในการเข้าไปในกุฏิ นะถ้าการเข้าไปจับพระนอกรีตมีเหตุอันสมควร เป็นประโยชน์กับประชาชนเพราะพระไม่สามารถนอนกับสีกาได้ พระไม่สามารถกินเบียร์กินเหล้าได้ พระไม่สามารถที่จะ เ, เสพกัญชายาเสพติดได้ พระไม่สามารถจะเอาผู้หญิงมานอนอยู่ในกุฏิได้ พฤติกรรมดังกล่าวเป็นอันตรายเป็น เป็นมารศาสนาไหม เป็นอลัชชีไหมพระเหล่านั้นบวชมาแล้ว นะเอาผู้หญิงมาอยู่ในกุฏิ นั่งกินเหล้า เสพกัญชา นะพระมีเมียอย่างนี้เป็นอันตรายต่อศาสนาไหม นะประชาชนทุกคนก็มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าไปตรวจสอบค้นหาความจริงไหมหมอปลาเข้าไปก็มีนักข่งนักข่าวเพราะนั้นสำนักพุทธศาสนาก็ต้องดำเนินคดีหมดทุกคน นะครับ บางคนบอกว่าใครอยู่เบื้องหลังอ่าก็ว่ากันไปก็จับก็ไม่ที่ครับ นะจับหมอปลาจับไปแต่ฝากนี่นะหมอปลาถูกดำเนินคดีเขาก็แต่งตั้งทนายสู้คดี นะผิดก็ติดคุกถ้าไม่ผิดก็รอด นะครับหรือไม่ก็ผิดถ้าเกิดว่าดูแล้ว เจตนาดูแล้วทำเพื่อศาสนาก็อาจจะรอการลงโทษก็มีสามอย่างหนึ่งติดคุกถ้าผิดถูกยกฟ้อง สามอาจจะได้รับโทษสถานเบา แต่ผมถามว่าอยากจะฝากสังคมตั้งคำถามไปด้วย นะครับว่าคดีหมอปลาเนี่ยถ้าเราดำเนินคดีกับหมอปลาแล้วเนี่ย สำนักพุทธทุกวันเนี่ยทำหน้าที่ได้ดีไหม สังคมวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสำนักพุทธศาสนาว่าทำงานเนี่ยยังไม่เป็นที่พอใจของสังคม นะครับ เมื่อสำนักพุทธยังทำงานไม่เป็นที่พอใจของสังคมเนี่ย นะจะอ้างว่าศาสนาพุทธทำมาแล้วสองร้อย สองพันห้าร้อยปีแบบที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกคนหนึ่งพูด บอกไม่จำเป็นจะต้องให้หมอปลาไม่จำเป็นจะต้องให้คนใดคนหนึ่งมาสึกพระมาแก้ปัญหาของคณะสงฆ์ ศาสนาพุทธมีมา สองพันห้าร้อย ปีผมถาม สองพันห้าร้อย ปีพระนอกรีตมีทุกวัน เมาแล้วขับ มั่วสีกา นะเออ เสพกัญชาดูหนังโป๊นอนกับผู้หญิงมีเมียทุจริตเงินทอนวัดยักยอก ผมถามสำนักพุทธศาสนาได้ทำหน้าที่เต็มที่หรือยัง จับหมอปลาไม่เป็นไรเอาหมอปลาเข้าคุกไม่เป็นไร นะนะครับก็ว่ากันไปตามกฎหมาย นะถ้าทำผิดก็ต้องติดคุกทุกคนนะถ้าทำผิดกฎหมายต้องติดคุกแต่ถามว่าถ้าเราจับหมอปลาแล้วเอาใครมาแทนหมอปลาสำนักพุทธทุกวันนี้ทำงานเป็นยังไงล่ะ เคยจับพระสึกได้บ้างไหมหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่ตั้งคำถามไปยัง รัฐบาลไปยังนายกไปยังรัฐมนตรีที่ดูแลสำนักพระพุทธศาสนาหรือที่เรียกว่าพศ ไปดูนะครับ ไปดูว่าถ้าจับเสร็จนะหมอปลาไม่เป็นไรผิดก็ติดคุกไปแต่ว่าใครจะมาทำหน้าที่แทน ทุกวันนี้ที่ต้องมีหมอปลาเพราะอะไรเพราะสำนักพุทธทำงานล่าช้าใช่หรือไม่หรือไม่ทำหน้าที่เลยใช่หรือไม่ อันนี้ก็เป็นสิ่ง ที่สังคมต้องตั้งคำถามนะ นะเพราะตอนนี้ก็ลุมยำเละใครๆก็ไม่ถ้าใครอยากได้ยอดไลค์ยอดวิวก็ออกมาด่าหมอปลาโอ้โหนะนะวันๆไม่มีอะไรก็ออกมาด่าด่าด่าหมูปลาด่าหมอปลาทุกคนก็มาลุมอ่ะก็ได้ยอดวิวยอดไลค์ไปก็แค่นั้น หลักๆก็มีแค่นี้เพราะนั้นก็อันนี้ก็ฝากไว้ว่าแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าหมอปลาทำถูกหรือผิดนะถ้าทำผิดก็ติดคุก แต่เขาก็ตั้งทนายสู้นะเมื่อคืนนี้ผมก็คุยกับเขาอยู่ เขาก็มีทนงทนายเขานะก็สู้คดีไป นะความดีกับความชั่วอย่างที่บอกให้แยก อันไหนทำความดีที่ผ่านมาก็ว่าไปทำความชั่วทำผิดกฎหมายก็ต้องก็ต้องติดคุกแต่คนที่จะบอกว่าหมอปลา นะติดคุกคือศาล นะครับคนที่จะตัดสินว่าหมอปลาติดคุกนี่คือศาลไม่ใช่อะไรโซเชียล โซเชียลโซเชียลตัดสินหมอปลาไม่ได้นักวิพากษ์วิจารณ์พวกหิวแสงทนแนะทนาย นะต่างๆเหล่านี้ไม่ใช่คนที่มีหน้าที่ไปตัดสินหมอปลาก็คือต้องแจ้งความเสร็จแจ้งข้อหาหมอปลาสู้คดี ส่งอัยการส่งศาลฟ้องต้องมีการสืบพยาน ถึงตอนนั้นก็จะรู้ว่าใครผิดถูก นะครับนะสำนักพุทธศาสนาที่ผ่านมาถือว่าละเว้นการบัตรหน้าที่ไหมทำงานช้าพระนอกลู่รีดเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดต้องดำเนินการอย่างไรสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องสังคมต้องตั้งคำถาม คนอยู่ในประเทศเราหกสิบหกล้านคนไม่ใช่คนที่อยู่ในมือถือในโซเชียลทั้งหมดไอ้คนที่มาแสดงความคิดเห็นมันคนนิดเดียว คนทั้งประเทศหกสิบหกล้านคนถ้าผมจำไม่ผิด นะความคิดเห็นก็แตกต่างไป นะครับนะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับเรื่องคดีหมอปลานะ นะบางคนถามว่าเช็คบินคดีเก่าๆได้ไหมก็คุณอยากแจ้งก็แจ้งไป แต่ถ้าแจ้งแล้วเป็นความเท็จหมอปลาก็แจ้งความกลับ นะครับ แต่ถ้าแจ้งความเท็จหมอปลาก็แจ้งความกลับ นะไม่ใช่วันๆหนึ่งเป็นพวกหิวแสงเป็นทนายทะแนะ นะตั้งชมรมสมาคมตั้งกองทัพพิทักษ์ พิทักษ์อะไรพิทักษ์คณะสงฆ์ นะใครจะไปจับพระจับอะไรไม่ได้แล้วเราจะปกป้องหมดเอ้าตายแล้วกลายเป็นพระหัวหมอกันทั้งประเทศหรือเปล่า เฮ้ยมีทนายคอยป้องกัน นะพระจะกินเหล้าก็ได้หรือพระจะกินหมูกระทะก็ได้หรือ นะพระจะเสพยาก็ได้หรือนะเอามีคนมาปกป้องแล้วต่อไปทุกวัดไม่หมอปลาใครตะใครเข้าวัดไม่ได้จะต้องถูกดำเนินคดีบุกรุก อ่านะเรามีกองทัพทนายคอยไปช่วยเหลือมันใช่หรือไม่จริงหรือเปล่าเรามองกลางๆนะนะครับมองกลางๆนะครับ นะแล้วต่อไปเราจะตรวจสอบอลัชชียังไงต่อไปเราจะตรวจสอบพระนอกรีตยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่ผมขอตั้งคำถามไว้ นะแต่ย้ำนะครับหมอปลาทำผิดที่ผ่านมาก็ติดคุกไปสมมุตินะถ้าผิดแต่ศาลเป็นคนสั่งนะไม่ใช่ พวกหิวแสงเป็นคนตัดสินหมอปลาไม่ใช่อันนี้ฝากไว้ ต้องรอให้ส่งฟ้องสู้คดีกันไปศาลสั่งจำคุกหมอปลาเข้าคุกแต่อยากจะถามว่า ถ้าหมอปลาติดคุก นะดำเนินคดีหมอปลาว่าเป็นคนทำลายศาสนาสมมุตินะ นะสำนักพุทธศาสนาจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ว่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่ นะครับฝากไว้นะครับอืมนะครับนะ อย่าลืมนะครับคนที่แสดงความคิดเห็นไม่ใช่มีเฉพาะในมือถือในโซเชียลนะ คนหกสิบหกล้านคนเขาไม่ได้เห็นด้วยกับพวกโซเชียลเท่าไหร่นะคนดูทีวีก็คนอีกกลุ่มนึง คนเล่นมือถือ Facebook YouTube ก็กลุ่มนึงนะชาวบ้านที่เขาไม่ได้สนใจมือถือก็มีกลุ่มนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไปเอาความเห็นของพวกในโซเชียลเนี่ยมากำหนด นะชะตากรรมอะไรของประเทศไม่ใช่ นะครับคดีหมอปลายังสู้กันอีกนาน ยังสู้กันอีกนานครับ ผมบอกแค่นี้ และใครที่ออกมาด่าเขาเนี่ยถ้าสมมุติว่าคุณด่าโดยสุจริตอ่ะคุณก็ไม่มีความผิดแต่ถ้าคุณไปด่าเขาโดยไม่สุจริต ไปด่าเขาจัดฉากสร้างพยานหลักฐานเท็จหากินกับวัดอะไรต่างๆนะระวังคุณก็ต้องถูกดำเนินคดี นะหมอปลาบอกผมเมื่อคืนนี้เขาจะดำเนินคดีทุกคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาในทางเสียหาย เพราะฉะนั้น ฝากไว้เราเป็นรายการกฎหมายรายการทนายคลายทุกข์เราต้องเราไม่ต้องการให้คนทำผิดกฎหมาย นะพวกที่แสดงความคิดเห็นในโซเชียลเนี่ยเป็นคนแค่กลุ่มเล็กๆของสังคมจากทั้งหมดหกสิบหกล้านคน ไม่สามารถจะไปกำหนดชะตากรรมอะไรของประเทศ นะครับอันนี้ฝากไว้ นะอย่าทำผิดกฎหมายเรื่องหมอปลาก็ว่ากันไป นะหลายๆคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องหรอก นะเข้าไปแจ้งความบ้างไปอะไรบ้างบางคนก็เสนอตัวเข้าไปเป็นทนายบ้างอะไรบ้างเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ก็สังคมก็ตัดสินเอาเอง นะอยากได้แสงหรือเปล่า อยากดังหรือเปล่าอยากได้ยอดวิวไหมอยากได้คนติดตามหรือเปล่าสังคมต้องมองอะไรกลางๆเชื่อผม นะครับอันนี้ผมก็ให้ความรู้กันเต็มที่อีกเรื่องหนึ่งอดีตพระกาโตะ อดีตอดีตนายกาโตะ อดีตพระกาโตะเห็นเมื่อวานนี้มีข่าวไปรับทราบข้อกล่าวหาข้อหายักยอก ข้อหายักยอกไม่มีคำว่าทรัพย์นะ ถ้าใครเรียนกฎหมายมาจะรู้เลยว่า มาตราสามร้อยห้าสิบสองกฎหมายอาญามีแค่ยักยอกข้อหายักยอกทรัพย์ไม่มี เวลาติดตามข่าวเขียนว่ายักยอกทรัพย์ไม่มีครับข้อหายักยอกเหมือนข้อหาฉ้อโกงเขาเรียกข้อหาฉ้อโกงไม่มีคำว่าทรัพย์ นะครับในฐานะที่ผมเป็นผู้บรรยายกฎหมายเป็นเทรนเนอร์กฎหมายให้กับสถาบันการเงินก็อยากจะฝากไว้ เรียกว่ายักยอกยักยอกหมายถึงครอบครองทรัพย์ของบุคคลอื่น นะหนึ่งครอบครองสองเบียดบังเพราะฉะนั้นองค์ประกอบความผิดมันจะมีอยู่สองอย่างคือหนึ่งต้องครอบครองนะ ก็หมายถึงว่ามีหน้าและหน้าที่ดูแลบัญชีเงินของวัด แต่กาโตะ ไปถอนเงินของวัดเอาไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัว ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของวัด นะอันสุดท้ายคือโดยทุจริต แสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเพื่อตนเองหรือผู้อื่นก็หมายความว่า พนักงานสอบสวนเขากล่าวหากาโตะ ว่ามีหน้าที่เบิกถอนโอนย้ายเงินบัญชี ก็คือครอบครองทรัพย์ครอบครองเงินในบัญชีของวัดแล้วถอนเงินไป ไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของวัดเขาจึงแจ้งข้อหายักยอก เข้าใจนะ แต่ถ้าเกิดถอนเงินของวัดไปใช้เพื่อประโยชน์ของวัดเช่นไปซ่อมแซมวัด ใช้ในกิจการของสงฆ์อ่าอันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นการเบียดบังก็เป็นการทำไปตามเจตนาของวัดซึ่งเป็นนิติบุคคล นะครับเมื่อกาโตะไม่ได้เป็นเจ้าวาด นะครับไม่ได้เป็นรักษาการเจ้าวาดนะข้อหาเรื่องเจ้าพนักงานมันก็ตัดไปก็เหลือข้อหาเป็นอ่าอ่าผู้ต้องหาคดียักยอกก็ว่ากันไปถามว่าคดีนี้กาโตะผิดหรือถูกอย่าไปตัดสินเขา โซเชียลตัดสินเขาหมดทำตัวเป็นศาล นะการไปตัดสินคนไปบอกว่ากาโตะผิดไปบอกหมอปลาผิดไปบอกคนนั้นคนนี้ผิดถือเป็นการยืนยันข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดกฎหมาย นะหลายคนทนงทะแนะเนี่ยก็โดนมาแล้วเนี่ย ศาลอาญาตลิ่งชันเนี่ยคดีทนายตั้มเนี่ยฟ้องทนายคนหนึ่งเนี่ย ศาลก็ตัดสินบอกว่า นะจำเลยเป็นเพียงบุคคลภายนอกไม่ได้เกี่ยวข้องคดีไม่ใช่ผู้เสียหายไม่ใช่ทนายไม่ใช่ผู้รับมอบอำนาจ เป็นเพียงผู้กล่าวโทษเมื่อกล่าวโทษแล้วเสร็จแล้วก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนไม่ใช่หน้าที่ของจำเลยที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่าง การที่จำเลยไปยืนยันว่า ทนายสิทธาหรือทนายตั้ม ทำผิดกฎหมายนั้นการกระทำของจำเลยจึงมีการใส่ความหมิ่นประมาท เนี่ยทนายตั้มหรือทนายสิทธา ทำให้ได้รับความเสียหายการกระทำจำเลยมีความผิดก็พิพากษาจำคุกรอการลงโทษ ก็ฝากไว้ ไม่ใช่ว่าเราเป็นนักร้องเราเป็นทนายเราเป็นยูทูบเบอร์ นะเราเป็นพวกหิวแสงเราก็ไปแจ้งความที่นั่นนี่แล้วเราก็มาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ครับ คำพิพากษาของศาลอาญา ตลิ่งชันเขียนไว้ชัดกล่าวโทษเสร็จจบหมดหน้าที่ไม่ได้มีหน้าที่มาวิพากษ์วิจารณ์ นะมาตัดสินคนนั้นคนนี้ผิดคนที่ถูกแจ้งความไม่ว่าใครทุกคนนะครับ เพียงเป็นแค่ผู้ต้องหายังไม่ใช่ผู้กระทำความผิดเพราะฉะนั้น ไม่ใช่ไปกล่าวโทษเสร็จ กล่าวโทษหมอปลา กล่าวโทษคุณแซนกล่าวโทษใครตะใครแล้วแต่ไม่มีสิทธิ์นำมาวิพากษ์วิจารณ์พอนำวิพากษ์วิจารณ์มาแถลงข่าวปุ๊บก็มีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นี่หลายๆคนยังไม่เข้าใจกฎหมายนะ นะทนายทนาย คนดัง หิวแสงโดนแจ้งความดำเนินคดีหมิ่นประมาทเยอะแยะศาลก็ตัดสินนะว่าจำเลยเป็นเพียงผู้กล่าวโทษไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีไม่ใช่ผู้เสียหายไม่ใช่ผู้รับมอบอำนาจไม่ใช่ทนายความผู้เสียหายถือว่าไม่ใช่เป็นผู้มีส่วนได้เสียกล่าวโทษแล้วจบ ไม่ใช่เอามานั่งแถลงข่าว แล้วก็ตัดสินเลยว่าไอ้คนที่เราไปแจ้งความเนี่ยคนนั้นทำผิดทำถูกทำผิดก็มีความผิด คำพิพากษาก็มีในศาลอาญาตลิ่งชันเนี่ยไม่เชื่อลองไปถามเนี่ย ถามยูทูบเบอร์ถามทนายดูดิที่เขาโดนศาลตัดสินมา จำคุกแล้วรอการลงโทษมาจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆคนไม่เข้าใจ ผมเลยให้ความรู้กันทุกวันใครมีปัญหาข้อกฎหมายก็เบอร์โทรก็มีอยู่แล้วที่หน้า Facebook YouTube สอบถามกันได้การถามข้อกฎหมายนะไม่ต้องเสีย ค่าใช้จ่ายอะไรสอบถามเลยเราอยากรู้เรื่องข้อกฎหมายอะไรรายการเราเป็นรายการให้ความรู้ นะครับไม่ใช่รายการทำตัวเป็นศาล หมอปลาทำผิด นะคุณแซนผิด คนบนเรือผิดคนนั้นคนนี้ผิดกาโตะผิด นะ คนนั้นคนนี้ผิดอะไรต่างๆไม่ใช่ เราไม่ใช่ศาลนะครับ ทนายคลายทุกข์ไม่ใช่ศาลทนายทะแนะไม่ใช่ศาล สถานีโทรทัศน์แอดมินเพจนะโซเชียลเกียนคีย์บอร์ดไม่ใช่ศาลอย่าเที่ยวไปตัดสินคนนั้นคนนี้เขา นะครับระวังการตัดสินคนอื่นการไปยืนยันก็จริงคนนั้นคนนี้ทำผิดกฎหมายมีเป็นการหมิ่นประมาทผู้อื่น ใครเสียหายก็มีสิทธิ์ที่จะปรึกษาทนายปรึกษาตำรวจใช้สิทธิ์ทางศาลได้ นะครับไปตัดสินก็ได้ยังไงล่ะ นะคนนั้นคนนี้ผิดศาลยังไม่ตัดสินเลยไปตัดสินเขามังกรฟ้ากองสลากพัด นะใครถ้าใครเนี่ยที่โดนแจ้งความทั้งหลายเนี่ยอย่าไปตัดสินอย่าไปบอกว่าเขาทำผิดนะ รัฐธรรมนูญยังบอกเลยให้สันนิษฐานเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าเขาทำผิดจึงจะถือว่าเป็นผู้กระทำความผิดจะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเช่นผู้กระทำความผิดมิได้ ชัดเจนไหมครับนี่คือการให้ความรู้ทางกฎหมายนะครับรายการของเราเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ นะครับผมมาต่างจังหวัดเนี่ยมาอุดรธานีมาหนองบัวลำพูได้เจอชาวบ้านเยอะแยะ นะเข้ามาทักทายถ่ายรูปมากอดมาอะไรกันเยอะแยะก็กราบขอบพระคุณทุกท่าน นะ เอฟ ซี เราเยอะแยะมากมายมันไม่ใช่ เอฟ ซี เฉพาะที่มันอยู่ในมือถือคนที่ติดตามรายการทนายคลายทุกข์มีทั้งทางทีวีทางอะไรต่างเขาติดตามผมอยู่ นะครับนะคนในมือถือเกรียนคีย์บอร์ดเพียงไม่กี่คนไม่ใช่มาเป็นคนจะมาชี้นำสังคมได้ รายการนี้เป็นรายการให้ความรู้ทางกฎหมายเดี๋ยวผมกำลังจะเดินทางไปที่ศาลจังหวัดหนองบัวลำพูไปว่าความ ใครอยู่หนองบัวลำพูจะแวะมาทักทายกันก็ได้ นะเมื่อวานนี้ก็เจอเพื่อนทนายความเจอ เอฟ ซี จำนวนมากทางภาคอีสาน นะครับ นะวันนี้ถ้าเสร็จผมก็เดินทางกลับ นะครับนะวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาก็จะมีงานเผาร่างแตงโมซึ่งผมก็จะไปร่วมงานตอนบ่ายบ่ายสอง ยี่สิบสี่พฤษภาเผาร่างแตงโม นะครับนะตามศาสนาคริสต์ผมก็เตรียมไปตอนเช้าก็ว่าความอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร ก็อาจจะว่าความครึ่งวันแล้วก็จะเดินทางมาร่วมงานแตงโม นะครับนะก็เป็นการเผาร่างก็เป็นการครั้งสุดท้ายแล้วเผาร่างให้เธอขึ้นสวรรค์ไป นะครับคดีความก็เป็นหน้าที่ของอัยการจังหวัดนนทบุรี นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับก็เห็นว่าดีมีประโยชน์กดติดตามกดแชร์ด้วยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะครับนะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเกิด ตื่นขึ้นมายามเช้าคิดแต่เรื่องดีๆสวดมนต์ไหว้พระ แผ่เมตตา นะครับคิดแต่เรื่องดีๆนะจิตใจเราก็จะดีทั้งวันไม่ใช่ตื่นขึ้นมาก็มานั่งอะไรต่ออะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะครับอ่าวันนี้ก็คงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับจุกรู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 นะครับไปแล้วนะครับอืมนะครับ อืม อืมนะครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ